สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ VOWDA Hair Tonic นะคะ เป็น Hair Tonic เข้มข้นนะคะ ที่ส่วนผสมหลักนะคะ ก็คือจะมาจากสารสกัดอัญชันค่ะ ขิงนะคะมะรุม แล้วก็มะคำดีควาย ผสานรวมเข้ากับเมลาโทนิน ไบโอตินนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟอีน มีเอ็กโทอินนะคะ ช่วยในเรื่องของการปกป้องผมจากมลภาวะ อนุพันธ์กรดอะมิโนนะคะ แล้วก็คอลลาเจนประจุบวกนั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ไม่มีสารเคมีเลย 100% ที่สำคัญคือไม่มี silicone เนี่ยจริงๆมันไม่ได้อันตรายอย่างที่จ๋าเคยบอกทุกคนไว้นะคะ แต่ว่า มันทำให้ผมนิ่มค่ะ ผิวนิ่มผมนิ่มนะคะ ผมลื่นไม่พันกัน แต่ทีเนี้ย ก็มีข้อเสียอยู่บ้างถ้าเกิดเราทำความสะอาดผมไม่สะอาดก็จะเกิดการบิวอัพหรือว่าสะสมที่หนังศีรษะนะคะ ก็มันก็จะทำให้เกิดอาการคันนะคะ รังแคแล้วก็ในส่วนของการที่ทำให้ผมหลุดร่วงนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ย เราไม่ได้ใส่นะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าหลักๆคุณสมบัติคือก็จะช่วยลดผมหงอกนะคะ ลดการเกิดผมหงอก แล้วก็ในส่วนของการช่วยเร่ง การงอกของเส้นผมนะคะ หลักๆตัวนี้ใช้แล้วผมก็จะ งอกขึ้นมาเร็วมาก ผมยาวเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะช่วยในส่วนของทำให้เส้นผมเนี่ยเงางาม แต่ตัวนี้นะคะเราไม่ได้ใส่ในส่วนของน้ำมันไม่มี silicone พอฉีดเข้าไปนะคะ สเปรย์จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ จะแบบนี้นะคะพ่นให้ดูนะคะ จะได้ละอองค่อนข้างละเอียดแต่ไม่มันเลยนะคะ ความรู้สึกก็จะเหมือนเราพ่นน้ำเปล่าเลยนะคะ ก็จะไม่ทำให้เกิดความเหนียวเหนอะหนะไม่มัน เพราะว่าอย่างสีของอัญชันนะคะ แล้วก็กลิ่นของขิงนะคะ เราได้สกัดพวกกลิ่นพวกสีออกไปหมดแล้ว เพราะว่าอย่างตัวจ๋าเองอะค่ะจะไม่ชอบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมที่มีกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบสีม่วงที่ทำให้ติดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้จะออกแบบมาเนื่องจากผิวจ๋าค่ะ เป็นคนที่มีผิวแพ้ง่าย ทีเนี้ย ต้องบอกนิดนึงว่าโดยส่วนตัวค่ะ เวลาจะออกแบบผลิตภัณฑ์หรือทำสูตรนะคะจะก็จะเอาตัวจากที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ เป็นในส่วนของตัวตั้งต้นนะคะ อย่าง จะเป็นคนไม่ค่อยใช้แชมพู คู่กับครีมนวดส่วนมากก็จะสระแชมพูเดี่ยวๆไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเส้นผมเท่าไหร่ แต่เนี้ยพออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะงอกมาค่ะทำไมถึงทำตัวนี้ขึ้นมางอกมันขึ้นนั่นเองถามว่าเราจะสามารถกำจัดงอกได้ 100% เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเราลดให้มันแบบลดการเกิดสักหน่อยก็ยิ่งดีเพราะอะไรรู้ไหมคะจ๋าเนี่ยงอกดันมาขึ้นที่คิ้วกับหน้าม้าทีเนี้ยพองอกเราก็เริ่มเราทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมขึ้นมาดีกว่าอะไรเนี่ยนะคะ นี่ก็เลยเป็น แรงบันดาลใจหรือว่าจุดกำเนิดของการทำ hair tonic ตัวนี้ขึ้นมานะคะทีนี้ผมจ๋านะคะเป็นคนผมแบบชี้ฟูอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนอย่างที่บอกไม่ค่อยใช้ครีมนวด ถ้าเราไม่อยากให้ผมชี้ฟูเงี้ยเราก็แก้ได้ด้วยการใช้ครีมนวดนะคะ เพราะว่าครีมนวดเนี่ยจะมีประจุบวกค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้ใช้นะคะ ทีนี้ hair tonic ตัวเนี้ยอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นเหมือนพวก leave on นะคะ ที่พอฉีดแล้วบนผมเนี่ยผมก็จะเรียบเลยไม่ใช่นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน ดังนั้นก็จะไม่ทำให้ผม ไม่เกี่ยวกับการทำให้ผมชี้ฟูหรือไม่ชี้ฟูนะคะ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ ตัวนี้มันเป็นแค่การเร่งการงอกของเส้นผมเท่านั้น แล้วก็ลดการเกิดหงอก ทีนี้วิธีใช้นะคะ ก็เสย นะคะ แล้วก็ฉีด นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณสมบัตินะคะ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเรา เขาเรียกว่าอะไร เราแบ่งผมแล้วก็เราฉีดด้วย ถ้าเรายิ่งฉีดให้มันแบบ พื้นที่มันสัมผัสกับหนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมมากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเห็นผลค่อนข้างชัด แต่ตัวจากที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ที่เห็นมากมากเลยคือผมมันยาวเร็ว ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้กับคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยเรื่องการงอกของคิ้วได้ด้วย แต่เนื่องจากว่าเราจดแจ้งเป็นแบบผลิตภัณฑ์เป็น hair tonic จะยังไม่แนะนำให้ใช้กับขนตานะคะเพราะว่าตาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องระวังค่อนข้างมากเลย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ hair tonic นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวจ๋าขอเสริมนิดนึงนะคะ เหตุผลที่ตัวจ๋าเนี่ยออกแบบในส่วนของผลิตภัณฑ์ hair tonic ตัวนี้นะคะ ไม่ให้มีความมันใดๆเลย แล้วก็เอาสีเอากลิ่นออกไปเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งนอกจากใช้ง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเหตุผลนี้ค่ะ เนื่องจากตัวจ๋านะคะ แล้วก็VOWDA นะคะ เรามุ่งพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ สำหรับผิวที่มีปัญหาไวต่อสารเคมีนะคะ ผิวแพ้ง่ายและก็เป็นสิวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราพบว่าปัจจัยหลักที่สำคัญต่อการเกิดสิวที่แผ่นหลังนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ ส่วนหนึ่งมาจากผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่ง สาเหตุที่ทำให้เกิดสิวก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือมันมาจากในส่วนของ silicone น้ำมันต่างๆนะคะ เส้นผมเรานุ่มก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นมิตรกับผิวของเราเลยนะคะ อันนี้เป็นหลายสิ่งที่หลายคนมองข้าม ดังนั้นการเลือกใช้แชมพูครีมนวดผมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผมต่างๆเนี่ย มันมีผลต่อผิวของเรา ดังนั้นนะคะ ถ้าใช้ตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้มันจะในส่วนของการทำให้เกิดการอุดตันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยากับผิวหน้าตัวนี้เราตัดออกไปเลย เพราะว่าจะเป็นมิตรต่อผิวหน้าของเราด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำให้มันค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็เหมือนน้ำเปล่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ Line @VOWDA ตอนนี้มีใน Shopee แล้วนะคะ แล้วก็มีที่ Line Shop ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามพวกเราได้เลยนะคะที่ Line @VOWDA แอดมินทุกคนยินดีให้บริการทุกคนอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับวันนี้จะลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ